สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนเนาะ พบพ้อกับช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็พากันเข้ามาในเมืองกับปู่บอยพี่น้องเอ้ย เข้ามาในเมืองกับปู่บอย มาซื้อหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย ว่าสิมาซื้อนมให้น้องแทนพี่น้องเอ้ย ซื้อนม มากับนี่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มากับเพิ่นสองผัวเมีย
มาย่างตลาดเนาะ
ย่างตลาดพาลูกมานำพี่น้องเอ้ย
เฮาไปซื้อ
ผู้ใดย่าง
ได้มีหาเดียว เอากัน
แม่น้องแทนสิได้มาซื้อหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย ซื้อน้ำให้น้องแทน ซื้อนม พี่ อันนี้คือร้านทองเนาะพี่น้อง นี่ อันนี้คือร้านสร้อยเงิน แหวนเงินเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องไปลุ้นกันพี่น้องว่าแม่น้องแทนสิเอานมน้องแทนจักกล่องเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันสิจักพัน ไปพี่น้องไปลุ้นนำกัน
1,700 หนึ่งจ้ะ
เสื้อใหม่ เสื้อใหม่ สิ้นใหม่นะพี่น้อง อันนี้คือเพิ่น
โอ้ย แม่บ่มีบ่ลูก
มันสิมีขายให้บ่ร้านตลาดในเนาะพี่น้อง มีแต่ร้านเสื้อผ้าพี่น้องเอ้ย
เอาให้ละเลยล่ะ
ใหม่ก็มี
เพิ่นพาลูกเพิ่นมานำ คือบ่เห็นมีเนาะพี่น้อง มีนมแลคโตเจนแบบกล่องใหญ่มีบ่ บ่มีพี่น้องเอ้ย ร้านนี้ ร้านใดน้อ บัดนี้น้อ ว่าสิมีหรือบ่มีเนาะพี่น้อง
ย่างเยอะกัน
ตะละนั่งของแกง มึงสิหลินให้ยังแก๊สกูนะฮึ เส้นละมอน
ได้ พี่น้องมาลุ้นกัน มีนมเล็กตัวเย็นแบบกล่องใหญ่มีบ่ มีแต่กล่องน้อยพี่น้องละนี่ หาซื้อยาก บางละมันก็บ่มีพี่น้องเอ้ย มีนมเล็กตัวเย็นเบอร์2แบบเป็นกล่องใหญ่มีบ่
กองง่ายบ่
แม่น
มันยิ้มหวานๆมันถ่ายรูปเลย
มาลุ้นฮะ
เบอร์ยังก่อน
เบอร์2
ได้ตัวเห็นเฮาเป็นกล่องใหญ่เบอร์2อยู่เนาะมีอยู่ มีแต่กล่องน้อย
มีแต่กล่องน้อยเลยพี่น้องเอ้ย มาลุ้นร้านนี้พี่น้องเอ้ยว่าสิมีหรือบ่มี บ่มีแล้วก็คือสิให้ปู่บอยออกไป พาไปซื้ออยู่นอกแล้วพี่น้องเอ้ย ร้านนี้ก็จะสิมีหรือบ่มีพี่น้องเอ้ย
นี่ยังเลย
เล็กตัวเย็นเบอร์2แบบกล่องใหญ่มีอยู่บ่
นี่สิ สามถุง
แบบ3ถุงบ่ เออเอาให้เฮาใน3กล่อง แบบ3กล่องพี่น้องเอ้ย เอา3กล่องมาลุ้นกันว่ามันสิเท่าใดนะพี่น้อง มาลุ้นกัน <laughs> มีอยู่เอ้ย กล่องหนึ่งเท่าไหร่
มันมีแค่หนึ่งมันจะตัวใหญ่
ถ้าเอา3กล่อง
สามกล่องกับสามกล่อง
ได้กล่องเดียวพอแล้วพี่น้องเอ้ย นมได้อยู่2กล่องกล่องใหญ่ ก็เลยเอาแผ่นเพิดธงหนึ่งพี่น้อง แผ่นเพิดธงหนึ่งอันนี้พอดีกำลังเล็กน้อยเฮียนย่างแมันบ่
ตัวเอง เจ้าใหญ่เอาไปแกะตัวใหญ่แกะหนึ่ง เอาให้ละกันที่เจ้าเลือกไปอีกตัวไปอีก เอายิ้มมัน 144,000
144,000พี่น้องเอ้ย
อยู่บ้านเจ้าผู้ถอนบ่
ฮะ
ที่เจ้าอยู่บ้าน
แม่นบ้านเดียวกันกับอันย่านั่นแหละ นี่พี่น้องยังน้ำพี่น้อง นี่พี่น้องมันบ่ได้เบาเลยพี่น้องเลย <laughs> สั้นเจ้าน่ะอุ้ม อีลอยก็ได้แล่นเดี๋ยวเฮาสิ เอากับพี่ดอก ไก่เติบได้พี่น้องเอ้ยอยู่นอกพู รุ่นน้ำกันพี่น้องว่ามันสิไปได้ส่ำใดพี่น้องเอ้ย ร้านนี้ร้านคือประจำยาแท็ก ร้านยาแท็ก อุ้มเอาอีลอยนะเจ้านะ เดี๋ยวสิเอาไปกับพี่ ไปพี่น้องเลย ฮอดรถไปที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ได้น้ำลังหนึ่ง
นักหอยนัก
น้ำลังหนึ่งพี่น้องเอ้ย อันนั้นก็คือได้ปู่มันซื้อได้
ไว้ล้างนี่ตัว
ไว้ลังนี่แล้ว อันตัวอันนั้นมันเบาแน่ก็ผูกใส่กันโลดพี่ ของเจ้ากับของเฮาน่ะผูกใส่กันโลด อีร้อยได้ยังลูก
เอ้า
มึงไหนพี่น้อง ซื้อรองเท้ามึงไหนพี่น้องจับเองบ่ได้ปลาบ่ได้ย่างย่างมาแต่ตลาดผู้พี่น้องเอ้ย
ซื้อเอง
ถือเองของตัวเองต้องถือเองติลูก
แม่ของตัวเองต้องซื้อเอง
บ่ อย่าลืมกดติดตามช่องน้อง
ไข่มุก
ไข่มุกเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะลูก
เพิ่นกำลัง ฝากแม่น้องแทนก็ขอฝากถือเอาเขานะ ฉันก็เอามาป้าวันนี้บ่ข่าวอีกบ่ตลาด
ไปยัง
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องไข่มุกนะพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังเปิดใหม่พี่น้องเอ้ย
มือแรก
มือแรก อย่าลืมกดติดตามช่องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะน้องไข่มุก กับลูกพี่ลูกน้องกับน้องทอนนี่แหละพี่น้องเอ้ยแม่น้องแท้นี่แหละ กับลูกป้าลูกลุงคือกันพี่น้องเอ้ย น้อยๆก็พาลูกเลาะ เพิ่นก็ได้ น้องทอนน้องแม่น้องแทนเขาบ่ได้เอาน้องแทนมานำเพราะว่าน้องแทนเพิ่นนอนพี่น้องเอ้ย
ปลาแล้วลูกเนาะปลาแล้ว
ป้าเถอะลูกป้าเถอะ
บ่ปลา
บ่ป้าพี่น้องเอ้ย
บ่ป้าจ้ะ
บ่ป้าก็ป้าข้าวย่างตลาดดิปะลูกป้า ได้เครื่องของหลายอย่างเลยพี่น้องเอ้ยได้แผ่นเพิดให้น้องแทน ก้นมันฮ้อนก้นลูกแต่ว่ามันแดดนะ
บ่เป็นเพิด
ป้าพี่น้องเขาไปรุ่นน้ำกันป้าอยู่ตลาด
มาหาสิได้ยังออก
เขาไปทางในเขาไปทางใต้
ทางใดทางใด
หน่วยย่างเขาทางนี้แล้วพี่ ป้าพี่น้องเขาไปรุ่นน้ำกันว่าสิซื้อหยังอีกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแม่น้องแทนกะ บ่ได้มีเงินมีคำดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ซื้อนมให้น้องแทนกะพันปลายแล้ว 1,200 1,300
ไม่ไว้เป็นเพิด
ถิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยคู่เท่าไรนี่นะ คู่15,000เป็นตาสั่งเด้อแท้พี่น้องเอ้ย ซื้อเกิบเกิบบ่ เกิบได้อพี่น้องเอ้ย กำลังเขาย่างเลาะตลาดพี่น้องเอ้ย มากับปู่บอยกับปู่มีเพิ่นมาซื้อของ ไปเฮ็ด โรงทานบื้ออื่น หรือว่าได้แม่น้องแท่งกับบุหูเนาะพี่น้องเนาะรอรุ่นนำกัน นี่ เข้ามาในตลาดแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าสิซื้อหยัง เมื่อกิน
บ่ได้ลงตั้งเอา เอ้ามันจะไปลงมันเห็นหยัง เออ บ่ได้ลงจังดีแล้วอยากได้100%แล้ว
โหแล้ว แม่น้องแทนคิดออกแล้วพี่น้องเอ้ยแม่น้องแทนสิซื้อกระต่า เมื่อใส่ เจ้าของไปไสนอ
ได้ยังล่ะแมว เลือกโลดได้ยัง
อยากถามว่ากระต่าในหน่วยเท่าไรหะนะ ใหญ่โพดไปจัก มาพี่น้องมันใหญ่โพดไปจักว่าสิเอาเมื่อใส่เสื้อผ้าน้องแทนพี่น้องเอ้ย เสื้อผ้าน้องแทน แม่น้องแทนจะเอาสีแดง กระต่านี่หน่วยเท่าไรเอ้ย อันนี้25,000พี่น้อง80 บาท โอ้ย พะโวพะเวมาแต่ทางใดอันนี้นะ
สบายดีมากก็ไป
มากระปู่บ่อยหั่นแหละ
เออ
จะมากับไผซะ ได้ยังแน่เลย อันนี้ได้ซะ
12,000
อันนี้หน่วย12,000พี่น้องเอ้ย คือว่าอยู่ตลาดนอกคือว่าบ่อยากเอานะ หน่วย12,000อันนี้พันน้อย อันนี้จักพันซะ
คือกัน
12คือกัน เอาอันนี้แหละ
อันหนึ่งบ่
โดย เอาอันหนึ่ง แม่น้องแทนซื้อกระตาเมื่อใส่ผ้าน้องแทนพี่น้องเอ้ยเพราะว่ากระตาเพิ่นอันน้อยๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย12,000เพราะว่าเสื้อผ้าเพิ่นนะมันลายก็เลยสิซื้อเมื่อใส่ ไว้ให้เพิ่นพี่น้องเมื่อวานนี่แม่น้องแทนก็มา พาแม่น้องไข่มุกมาซื้อโทรศัพท์เพิ่นเปิดซ่องอะไรพี่น้องอยู่ตลาดนอกนะ9,000 กีบอยู่ตลาดในนี่แพงพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอยู่ตลาดนอกนะเพราะว่าเป็นหยังแม่น้องแทนจังบ่ซื้อเพราะว่ามันแตกพี่น้องเอ้ยมันมีแต่อันแตกๆ รอเงินทอนพี่น้องเอ้ย
ไปเท่าไหร่ ขอบใจเด้อ
สิสอง
2 นาทีแล้วปิดแล้วได้
12,000 กีบพี่น้องเอ้ย30 บาทเนาะ ประมาณ30 บาทพี่น้องเอ้ยถือบ่
เออเจ้าไม่แคนน่ะอยากได้
ไปพี่น้อง ย่างน้ำกัน ลุ้นน้ำกันพี่น้องเอ้ย กล้วย กล้วยกล้วยพี่น้อง จักแม่น้องแทนสิซื้อหยังมากิน ซื้อแคนตาลูปพี่น้องเอ้ย 15,000 สามหน่วย คือ15,000พี่น้องเอ้ย 15,000 ซื้อไปฝากน้องแทนพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าแม่น้องแทนจะสิซื้อหยังมากินพี่น้องเอ้ย ฮอดรถอีกแล้วรอบสองพี่น้องเอ้ยแม่น้องแทนก็ซื้อหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย อัน ซื้อปิ้งไก่เนาะซื้อมะขามโพดเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้องแทนก็มาเจอซองเถากินลูกศิษย์พี่น้องเอ้ยแม่น้องแทนก็สิได้ลาคลิปเพียงเท่านี้เลยเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีมีแฮงสู่กุสุคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแทนเนาะบ๊ายบาย